สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูนาฬิกานะครับ ตราสมอนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ตราสมอรุ่นวงกลมนะครับ ของแท้เลยนะครับ ตัวนี้ของแท้เลยนะครับ รุ่นวงกลม รุ่นนิยม มันก็มีหลายสีนะครับ กล่องก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูรอบๆ กล่องมันจะเป็นแบบนี้ ตราสมอนี่ก็มีหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นหลายสีหลายแบบมีวงกลมมีสี่เหลี่ยมนะครับ แต่รุ่นนิยมจริงๆที่ที่ชอบใช้กันเยอะๆช่วงนี้ก็จะเป็นสีทองขาวนะครับ ส่วนสีอื่นๆก็ก็มีหลายสีนะครับ ก็นิยมไม่แพ้กันนะครับ ตัวนี้เป็นทองขาวนะครับ รุ่นห้าห้านะครับ เขาว่าเป็นรุ่นห้าสิบห้านี่เลยนะครับเดี๋ยวลองเปิดนะ เปิดออกมาครับอ่าเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับนาฬิกาตราสมอเนี่ยก็จะอยู่ในกล่องเห็นไหมครับ กล่องมันจะปิดด้านบนไว้ มันจะปิดแบบนี้นะครับ นี้นะครับทองขาวห้าห้านี่ครับก็จะมีสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่าไปนะครับอ่าทีนี้ก็มาให้ดูตัวนี้อ่ะแกะให้ให้ให้แฟนเป็นคนแกะ ถุงก็จะเป็นถุงพลาสติกนะครับกันรอยธรรมดานะครับอ่ะดูด้านล่างก่อนด้านล่างเขาก็จะแถมนี่ครับ นี่เลยนะครับถ่าน เอเวอเรดี้นะครับนี่ครับสีแดงแถมมาหนึ่งก้อนนะครับสำหรับรุ่นนี้จะแถมแบบนี้มาเลยนะครับ รู้สึกว่ารุ่นก่อนๆแถมไดสตาร์หรือเปล่าไม่รู้ครับน่าจะแถมไดสตาร์เป็นช่วงๆนะครับ รุ่นใหม่นี้ก็จะแถมเอเวอเรดี้นะครับสีแดงนะครับอ่าทีนี้มาให้ดูด้านหน้าก่อนเห็นไหมครับนี่ครับนี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีทองนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ครับวงกลมนะครับ ส่วนนี่เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งนะครับ เขาก็จะมาแบบนี้นาฬิกาก็จะตั้งมาประมาณนี้นะครับสิบโมงกว่าสิบโมงกว่า ผมไม่รู้เขาทำไมตั้งแบบนี้กันเยอะๆนะครับ หลายยี่ห้อก็จะตั้งสิบโมงกว่า เดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลใหม่ทีนึงว่าทำไมตั้งแบบนี้นะครับ นาฬิกาที่ยังไม่ได้ใส่ถ่านส่วนใหญ่ที่เห็นในห้างจะขึ้นแบบนี้หมดนะครับสิบโมงกว่า ไม่รู้มันทำเป็นวิธีเซตของเขาหรือว่าอะไรไม่ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจ ส่วนเข็มนี่นี่ก็เป็นเข็มพินาทีนะครับนี่ครับเข็มเวลาเห็นไหมครับ สวยงามนะครับนี่เลยครับเข็มเวลาสวยงาม ส่วนตราสมอของแท้เนี่ยเห็นเห็นตัวนี้ไหมครับ มันจะไม่ใช่กระดาษนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นพื้นพลาสติกทำสีนูนๆนะครับ ถึงมันโดนแดดโดนอะไรก็บางที ถ้ามันโดนทุกวันทุกวันมันอาจจะมีสีซีดมั่งอะไรมั่งแต่แต่มันไม่ยกนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกทำสีนูนๆเห็นไหมครับ ทาสีด้านบนตัวเลข พื้นก็ทำสีขาวนะครับ มันจะนูนชัดเจนนะครับ มันก็จะไม่หลุดไม่ลอกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้งานทนทาน แต่ถ้าของปลอมหรือบางยี่ห้อ เขาจะทำเป็นกระดาษ มันก็จะหลุดลอกได้ วิธีเลือกซื้อก็เลือกซื้อประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับนะครับ สังเกตด้านหลัง พยายามให้มันเป็นแบบนี้นะครับนะครับ ถึงว่ามันเป็นยี่ห้ออื่นก็ช่างนะครับ พยายามดูที่มันเป็นพลาสติกนะครับ นี่พลาสติก อ่าทีนี้ก็มาดูตราเห็นไหมครับ ตราสมอ สีดำนะครับ นี่ครับเป็นแบรนด์ตราสมอเลยแบบนี้มีห่วงด้วยนะครับ อ่าทีนี้ มาให้ดูด้านหลัง เห็นไหมครับด้านหลังเขาก็จะยึดน็อต นะครับน็อตแฉกมานะครับ น็อตแฉกยึดมาประมาณสี่ตัวนะครับเห็นไหมครับประมาณสี่ตัวด้านหลังพลาสติกนะครับ ด้านหน้านี่ก็ที่มันเป็นตัวเลขอ่ะมันจะเป็นพื้นเดียวกันกับตัวนี้แต่เขาทำสีเป็นตัวเลขไว้ครับ ตัวนี้ก็เป็นที่สลับห้อยนะครับ นะครับอ่ามาดูตัวนี้ตัวนี้ก็จะแถมมันประมาณครั้งเดียวนะครับตอนซื้อมาก็จะเป็นฝาปิดด้านหลังกันแมลง กันแมลงกันมดอะไรก็ว่าไปนะครับเห็นไหมครับมาดูตราตัวนี้ก่อน วิธีเลือกเวลาเราไปซื้อนาฬิกาสักเรือนหนึ่งต้องการตราสมอดีๆก็ มาดูด้านหลังตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่าพยายามหามุมอยู่ ด้านหลังเนี่ย มันจะมีนะครับ คำว่าตราสมอเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พยายามเอียงๆหามุมก่อน เห็นไหมครับ มันจะมีตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับตรงบริเวณเนี้ย นะครับหามุมก่อนให้มันชัดเจนก่อน นะครับ อ่าเนี่ยเห็นชัดละเห็นไหมครับ มีตราสมอนะครับภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมครับเป็นรูปสมอเลยนะครับ ปั๊มอยู่บนตัวเครื่อง นี่เลย อ่ะทีนี้ ใส่ถ่านนะครับใส่ถ่านเลยนะครับให้แฟนเป็นคนใส่ถ่าน แกะมาใส่เลย บางรุ่นก็ เป็นของปลอมนะครับ ตัวเครื่องนี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นกระดาษมั่งบางรุ่นก็ปลอมดีนะครับปลอมเป็นพลาสติกแต่ว่าเครื่องด้านหลังเนี่ย ปั๊มเลยนะครับ ปั๊มโหลๆนะครับ อ่าใส่เข้าไป ถ้าเป็นตราสมอก็จะมี นะครับสมอชัวร์เลยเห็นไหมครับนี่เลยนะครับแน่นอนไปเลยนะครับ อาทีนี้ก็ตั้งเวลานะครับตั้งเวลา หงายมาตั้งเวลาก่อน ด้านหน้าเป็นกระจกเห็นไหมครับเป็นกระจก ตกแตกไหมนะครับแตกนะครับกระจกนะครับ แต่ข้อดีของกระจกก็คือเวลามัน เวลามันคล้ายๆว่า อายุ การใช้งานนานๆไปเวลามันมัวมันหมองเป็นฝุ่นเราสามารถเช็ดได้ด้วยน้ำยาเช็ดกระจกนะครับถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยบางทีมันมัวมัวไปเลยนะครับ แต่ถ้าแขวนดีๆมันก็ไม่แตกครับแขวนดีๆให้มันมั่นคงถาวรนะครับ กระจกแท้ๆเลยนะครับ โอเคยังตั้งเวลายังอ่าทีนี้เราตั้งเวลาปุ๊บเราก็ปิดฝา อ่านี่ละ เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝาไว้อย่าลืมนะครับโอเคเลยนะครับตอนนี้หลังจากที่แฟนได้ตั้งเวลาแล้วก็จะมาให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกหลังตั้งเวลานะครับ ตัวนี้เครื่องก็จะเดินเป็นจังหวะจังหวะแบบนี้นะครับตัวนี้ประหยัดนะครับประหยัดประหยัดถ่านนะครับตัวนี้ประหยัดถ่าน เลยนะครับ จากการที่ลองใช้มานี่ถือว่าประหยัดประหยัดถ่านมากๆครับ ใช้ได้ยาวนานมากเลยนะครับ นะครับใครอยากหาดูไปลองไปลองหาซื้อดูนะครับ แถวๆในห้างแล้วก็ตลาดนัดแล้วก็ใน ในโลกออนไลน์นะครับ มีขายเยอะแยะหลายร้านนะครับนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ไม่แพง หลักร้อยเองนะครับนะครับ ไม่แพง นี่เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูนะครับ นาฬิกาตราสมอแท้นะครับ นี่ครับรุ่น นี่ครับรุ่นห้าห้านะครับ ขอบทองนะครับ นี่ครับทรงกลมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ